เอ้า
เอ้าสวัสดีครับ
เอาสิมิม
ครับผม
โอ้ร้อยวันพันปี
นี่แหละมาดูรถคันนี้ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวขอถามหน่อยพายุอะไรพัดมานี่
พายุ
อะไร
พายุอะไรนะเมื่อกี้
โนรู พายุคิดถึง โอ้ย
พายุอะไรดอสั้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
พายุดอสั้น
วันนี้ โอ้เสี่ยมิมได้มาเยี่ยมเยียนทีมงานโทนหนึ่งครับ
ครับผมครับ
พอเสี่ยมิมมาปุ๊บดูที่ฝนฟ้าอากาศก็เริ่มที่จะตั้งเริ่มที่จะ ผมว่าโกดังนี้มันจะ น้ำสงสัยจะประมาณครึ่งล้อนี่แหละ
อึมครึมป่ะ
<laughs>
ไม่ได้มาวูนานมาก
นานแล้วนานแล้ว
ไม่ได้มาทน
รถจนจะหมดงวดแล้วนี่
ไม่ได้มาทนหนึ่งนานมากเลย ไม่เห็นเขาว่าจะขายคันนี้ก็เลยอยากมาดู
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่
ไอ้อย่างนี้เราปิดได้ไหม
ได้เอาไอ้สี่คนยิงเอาก็ได้
ใช่ไหม
ใช่ เพราะปกติมันจะมีลูกยางไงมันจะมียาง
ใช่มันจะมีลูกยางอยู่นี่นะ
ใส่แต่ มันใส่ยาก
ใช่ไหม
เขาเลยไม่ใส่
เอาซิลิโคน
สี่คนมายิงเอาก็ได้ แต่มันก็ไม่เป็นไรมันไม่สาดหรอก
นี่ ไหนมือจับไปไหน
ไหน
มือจับตรงนี้กัน
มีที่ไหนมือจับคืออยู่ข้างล่างนี่
อ๋อนี่ โอ้ยเราไม่เคยมี10 ล้อเนาะ
นู่นมือจับเขาเห็นไหมหน่อยนะ
สวยสวยสวย เขาขายเท่าไหร่นะ
ฮะ
ขายเท่าไหร่คันนี้
เขาขาย48ต่อรอง
48ต่อรองโอ้สวยน่าสนใจครับ คัสซีสวยมากใช่
คัสซีไม่ต้องห่วงหรอกคัสซีรถรุ่นเก่าอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวถามหน่อยมาสนใจนี่จะเอาไปวิ่งอะไร
ครับ เอาไปวิ่งอ้อยได้ไหม
วิ่งอ้อยแต่วิ่งอ้อยเนี่ยจอดนานนะ
จอดนานนี่จอดยังไงจอดรอหรือจอด
จอด9 เดือน จอด9เดือน
จอด9 เดือนเลยบ่
นั่นแหละ
จอด9 เดือน
ก็โรงน้ำตาลเขาเปิดอะไรธันวา
ไม่เราก็วิ่ง
เฮ้ย โรงอ้อยก็เปิดเปิดธันวา
เราวิ่งอ้อยด้วยเราวิ่งไม้ด้วยได้ไหม
ได้แต่ถ้าเรารู้จักเหมาไม้ยาง ได้เลยสบายสบาย
ใช่ไหม
ใช่
ไม่เราไม่ต้องเหมาให้เราไปวิ่งร่วมเขา
มีไหมล่ะใครจะให้
มีทีมงาน
ถ้ามีก็สบายเลยแหละเนาะ
ใช่ไหม มีทีมงานอยู่
นั่นแหละ แต่
ไม่แล้วเราไปสร้างทีมงานเองเลยไม่ได้
ได้
ไปกับจารย์ชายเนี่ย
ฮะ ผมรู้แต่จีบนะ สมมุติว่าเจ้าของสวนนี่ผมจีบ
ใช่
ได้แต่ผมคุยราคาไม่ค่อยเป็น เพราะผมเป็นคนตรงไง
เยอะ
ผมจะคุยปุ๊บผมก็จะว่าตรงๆไปเลย
สวยสวย
ดูเยอะ
เครื่องเท่าไหร่นะ
เครื่อง185
185 185นี่
6 เกียร์
6 BG 1บ่
ประมาณนั้นแหละ อันนี้มาดู10 ล้ออยากได้10 ล้อ
ใช่ครับอยากได้10 ล้อ
อย่าเลย แต่ถ้ามีธุรกิจมันน่าเอา
ก็เราจะมีธุรกิจยังไงถ้าเราไม่ซื้อรถไปเราเคยจะมีธุรกิจนี้เนาะ
อย่าง
เราก็ต้องหาเครื่องไม้เครื่องมือไป
สมมติว่าอย่างเรามีรถไถเนาะ อย่างเรามีรถไถคันหนึ่ง แล้วก็ขุดมัน แล้วก็เอาไปส่งโรงแป้ง
คันนี้ได้เลยเนาะ
ได้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ไม่แล้ว10 ล้อถ้าขุดมันใส่10 ล้อ คนงานต้องเยอะนะ
ก็เนี่ยจะไปเยอะอะไร
ผมขุดใส่6 ล้อนี่เหนื่อยกว่าจะเต็มแต่ละคันนี่
ก็ไอ ไม่ใช่เขาตัดใส่ไอตะแกรงบ่
ใช่แต่มันนานเต็มไง
เต็มก็ขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นไร
มัน
วันหนึ่งไม่เต็มก็วันที่สอง
เนื้อได้กี่ตันนี่
ไหน
เนื้อ
ได้อยู่ประมาณ14 14 15
14 15 ตัน
นั่นแหละ เพราะรถมันหนักอยู่ประมาณ
ถ้า14 15 ตันอ่ะ6 ล้อได้11 ตันนั่นน่ะ
มันได้อยู่แต่10 ล้อมันใส่ไปยังไงมันก็ดีกว่า
แต่ส่วนมากไม่มีใครใส่14
ก็รู้กันอยู่เนาะ เขาไม่เคยให้พูดเรื่องอย่างนี้
โอ้ไม่รู้แล้วผมคนตรงเนาะ
นั่นมาหาว่าผมตรง เจ้าของก็ตรงเหมือนกัน อันนี้
เอาคันเนี้ย
ไอ้คันนี้ยังคอย
ช่างอยู่
คอยทะเบียน
คอยทะเบียน
ครับ
อันนี้ขายไหมนี่
ขายเหมือนกัน
สวยด้วยเนาะโซเฟีย
อันนี้คันนี้เขาบอกว่าเขาวิ่งทะเบียนวิ่งอะไรเสร็จเขาก็ปล่อยอยู่ประมาณ45ดูไปแล้ว
โอ้ไม่แพงเลย
ครับ
แข็งแรง เหล็กแข็งแรงมากเลย ไม่ได้มานานครับขายอันนี้ก็ขายใช่ไหม
นี่อันนี้เขาไม่ขายนี่อันนี้เขา เอาไว้ขับเอง
นี่
ใช่ เขาขับเองเขาไม่นั่นดอก
คันนี้แต่งเต็มแล้วเนาะขึ้นเหนือล่องใต้ไปมาหมดแล้วนะนี่คันเนี้ย
ไม่ ไปแต่กรุงเทพกับอีสาน
ใช่ไหม
ภาคใต้เขาไม่ไปมันไกล
โอ้ต้องขอบคุณเจ้าของพื้นที่ครับที่ให้โอกาสได้มาเยี่ยมเยียน ขอบคุณจารย์ชายครับ
มาเลยไม่เป็นไรเนาะ
มาได้ทุกวันนะนี่
ได้
กล้ามาหรือเสียเบียร์
แต่เรื่องนั้นน่ะใช่แน่ มันต้องเสียแน่นอนขนาดผมอยู่ผมยังเสียเลย
ใช่ไหม
ใช่
เสียเบียร์ให้จารย์ชาย
เสียให้เรา
ใช่ไหม
เราเป็นเจ้าของพื้นที่
อ๋อ
ผมก็มาหาเก็บเล็กผสมน้อยนี่แหละ
นี่
กับนี่แหละ เก็บเล็กผสมน้อย
แล้วรถดำอ่ะไปวิ่งไหน
เก็บไปเรื่อยๆ ไหน
รถดำ
รถน้ำจอดครับช่วงนี้ฝนตกทุกวันจอด
อ๋อไม่มีงาน จอดทุกคันทุกคนเลยพี่ช่วงนี้
ใช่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  มีแต่เซมิมนี
ก็ ไม่มีงานครับจอดยาวเลย
่เดี๋ยวก็ อีจอดยาวอะไรวันนั้นเห็นวิ่งหินคลุกไม่รู้ตั้งกี่เที่ยว ไม่ต้องมาโกหกผม
อ๋อไอ้นั่น เห็นอยู่ไหน
เอ้าผมนั่งอยู่หน้าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เห็นไปแล้วก็วิ่งไปอีกดวนไปจนว่าโอ้
นะ
สงสัยได้หลายเที่ยวอยู่ผมว่า
มัน
สามได้มั้ง
พอได้เล็ม
นั่นเห็นไหมอ่ะ แต่โยนมาให้สัก รถหนึ่งก็ไม่ได้
โอ้ย มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เอาสามเที่ยวนะไม่ได้เยอะ
ไม่เขาสั่งแบบเนี้ยพี่
สั่งแบบไหน
เขาเอาไปลองดูเที่ยวหนึ่งก่อน
เออ
พอมันไม่เต็มเขาก็เอาอีกเนี่ยมันก็เราก็ถ้าจะให้คนอื่นไปช่วยมันไม่ได้เพราะว่า
อืม มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าอย่างสมมติว่าเขากะว่าโอ้ยผมขอสักสามเออขอสักห้าเออ
ห้าเที่ยว เออสาม เออแบ่งไปเที่ยวหนึ่งอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้เดี๋ยวมาลองมาซันเดอร์
อ่า
เอามาลองดูเที่ยวหนึ่งก่อน
ลองดูเที่ยวหนึ่งก่อน
พอดันไปซึไม่พอหรอกไปเอามาอีก
โอ้ วิ่งไปเอาอีก
เออ
พอประดันอีกก็วิ่งไปเอาอีกได้สามเที่ยว
ใช่ ครับ มันเป็นแบบนั้นแหละ
วันนั้นเลยได้สาม <laughs> ได้สามไอ เอาบอกราคามาสิพูดตรงๆนี่เราลองเป็นคนตรงหน่อยสิ
ก็ผมวิ่ง เอาราคาจริงหรือราคาเท็จอะ
ราคาจริงสิครับ
เอาราคาจริง
เออเขาจะได้รู้ว่าเสี่ยมิ้มวิ่งหินคลุกเท่าไหร่ <laughs> เอามา
ก็ยืนพื้นแหละ3,500
3,500
ครับ 3,500นี่คือราคา มาตรฐานเลยทั่วไปที่ใครเขาก็วิ่งกันนะ
ใช่ไหม3,500
ถ้าเราวิ่งสูงกว่านี้เราก็ไม่มีงาน
3,500ถ้าเราไม่เอาไอ้ค่าเที่ยว1,500แล้วให้ก็ซื้อหินเองอะ
ก็ได้ครับอยู่ที่ลูกค้าความพึงพอใจของลูกค้าลูกค้าจะเอาแบบไหนได้หมด จะเอา 1,500
เอาแต่ผม
เพราะว่าผมเคยวิ่งอ่ะเคยเฉลี่ยใส่กันแล้ว
มันก็
ไม่ต่างกัน
มันไม่ต่างกันหรอกมันอยู่ในประมาณนั้นแหละ
ใช่ ใช่จ่ายค่าเที่ยว1,500แล้วก็ซื้อหินเอง
เออ ซื้อหินเอง
ก็มันก็ตกไปประมาณ3,500
เออ
พอเราวิ่งเหมาเที่ยว3,500ก็ได้ประมาณนี้
ขนาดผมวิ่ง เออผมก็วิ่ง1,500นะใครมาหาผมผมก็วิ่ง 1,500
เอ๊ะก็ 1,500นั่นแหละวิ่ง1,500เหมือนกัน
นั่นแหละ วิ่ง1,500
มันเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งเราจะวิ่งสูงกว่านั้นเขาก็ไม่จ้าง
อืม
สองเราจะวิ่งต่ำกว่านั้นมันก็ไม่เหลือ
อ่ะแล้วทราย
ทรายนี่ ผมจบที่1,000ครับเที่ยวละ1,000
เที่ยวละพัน
ครับแต่ถ้าซื้อทราย
แต่ ผมเบื่อมีคนวิ่งถูกนะ
นี่
ใช่
ถ้าให้เหมาเที่ยวเลยอ่ะ ทรายน่าจะ4,500ทรายนะทรายและทราย4,500
อืม นั่นแหละ
แต่ถ้าให้วิ่งค่าเที่ยวอ่ะผมคิดแค่1,000ครับ
ไม่ผมว่าดีกว่าไปซื้อเจ๊กอีกเนาะ
ดี
ใช่ไหม
ถามว่าดีไหมมันอุ้ยไม่ได้เลยพี่ชัยเราพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรานั่นนี่นั่น
ไม่
ก็อยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้า
ใช่ไหม
เขามองว่าเออมันเป็นยังไงเราได้เยอะกว่า
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
ครับ
ก็คุยกับเสี่ยมิ้มครับ
ครับสวัสดีครับ